ทุกไอสวัสดีทุกคนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กัน เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมอันนี้มานานแล้วด้วย อืม ใช่ เร็ว คือเล่นซ้ำหรือว่าอะไรเนี่ยแม่ โอ้มีสิงโตด้วย สิงโตยักษ์ เดี๋ยวเราเอาลั่นเอ้ยเอารถนี้นะครับเพื่อเราอ่ะไม่เจอบ้านเราก็จะเอารถนี้ อืม พันใบผลมิน เข้ามาดิเข้ามาดิ นะใจ ไม่ได้ยินว่ะ เออพี่ขับไปก่อนเลยดูแลให้ ชนเขาไปเลย ไม่ชอบเขามาก ไม่ชอบเขาก็ชนไปหรอ ไปเร็วๆ ไปแล้วโอ้ย แล้วคนเราต้องเดินไปมั้งเนี่ย ขับไม่ระวังเนาะ เนี่ยทุกคนมันขับไม่ระวังเลยเราไม่เห็นเล่นอ่ะ เปิดดังไป อยู่นี่แหละ เปิดตรงนี้แหละ อุ้ยน่าเล่นน่ะ ดู แค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันนะคะอะไรปลาเลยน่ะ บอกว่าอะไรวะมั่วมากเหรอ อันนี้เหมือนเราจำได้นะทุกคน เขาไปดูสัตว์อ่ะ อืม เอาหมีดีกว่านะรักสุด หมีมาเร็วๆเดี๋ยวมันขึ้น ที่สอง ทุกคนมันไม่ใช่ อืมไม่ใช่ปลา เออนี่ไง นี่ไงทุกคนเราบอก มันอร่อยแน่นอนเลยปลา ก็บอกเลยทุกคนว่ามันเป็นปลาเราเคยมา
เยี่ยมยอดเลยครับและนี่คือสาวน้อยเพชรบ้านแพ
เย้
ง สุดยอด ขอขอบคุณนะครับน้องๆนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ โอ้โหน้องพราวน้องออฟแล้วก็น้องเก๋นะครับ
เพราะว่าโชว์นะ
ผมโกรธพี่โจอ่ะพี่บ้าหรือเปล่า
อะไร
เอามาอยู่ด้วยกันทำไม
ก็บอกแล้วสายตาเรามันต้องคนคนที่คุณภาพจริงๆต้องมาอยู่ด้วยกันไง เราคัดกรองจริง
คืออยากจะบอกว่าวันนี้ชื่นชมโชว์มากๆ
ครับ
เพราะว่าโชว์เนี้ยส่งทุกคนเลย
ใช่
แล้วทีเนี้ยมันทำให้ทำให้เกิดความหนักใจแก่แก่ทีมโค้ชมากๆ คือไม่รู้ถ้าเป็นหนูนะหนูเลือกไม่ได้สักคน
บอกได้เลยว่าสมศักดิ์ศรีดีกรีเพชรบ้านแพง
องอิงก็ได้
พูดถึงแต่เรื่องโอเคพูดถึงน้องออฟ
ไม่ลืม
เพชรมากเลยขนลุกงาบงาบมากเลยคนจบเพลงเลย
เราจะปลอมตัวเป็นอะไรดีนะเป็นผู้ชายเนาะ
อันนี้ด้วยน้องเขาแอปกันมา แล้วมาเจอน้องพราวน้องพราวก็ถือว่ามีเสียงที่คมแล้วก็น้องพราว
อืม ก็อยากเอาหมาว่ะ
น้องลำได้ดีมาก
หมาชื่ออะไรดีนะ
แล้วส่วน น้องเก๋เนี่ยถ้าไม่บอกว่าอยู่เป็นคนจังหวัดไหนนี่ แทบจะคิดว่าเป็นคนอีสานไปเลย
อืม
แม่ค่ะ
เชียงใหม่หรือเชียงรายนะลูก
น่ารักจังเลย
นี่ผมรู้ได้ไงอ่ะ
มีเงียวด้วย
เอาอาหารไปกินนี้ ตีแล้ว
ผมบอกเลยว่าผมตลกไม่ออก
ทุกคนมีคนขับรถไฟ
ทั้งสามท่านคือผมตลกไม่ออก
ถือว่าคิดหนักอยู่
ต้องโทษพี่เบิ้ลก็โคโจเลยจ้ะ
ใช่สิ
ใช่ ให้บอกให้เอาไปด้วยกัน
ผมขอเลือกเลยเลือกพี่ซี่ออกดีกว่า
ผมบอกไม่ได้ผมต้องอยู่ในทีมของศิลปะอีสานต่อไป
มันคิดหนักมากเลยพี่
คุณมีมุมมองของคุณ
ใช่ คุณมีของคุณก็มีผมก็มี ใจเย็นใจเย็นนะครับบอส คุณก็มีของของคุณผมก็มีมุมมองผมเหมือนกัน
แยกทีมกันซะ
อะไร
หนักใจหนักใจแล้ว
อะไร มันร้องแบบตลอด
ใจเย็นๆ
คือยิงอ่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงผมว่ารอบนี้คิดหนักแน่ๆโค้ชแต่ละทีมก็เคยบอกแล้วว่าจริงๆเพชรเม็ดงามอยู่ในทีมนี้เลย
มา จะไปแล้วเนี่ย เร็วๆ
อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นบอลไอดอลด้วยเพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆนะครับ
เออ
พร้อมไหมครับน้องเก๋น้องออฟน้องพราว สองคนเท่านั้นที่มีสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมีหนึ่งคนที่ต้องกลับบ้าน
สาวน้อย
และ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรก
ฮะ
คือ
อ๋อ
ออฟตะเก๋
เอาจริงๆนะคะแว็บแรกหนูแบบ
ออฟเก๋ หรือว่าอะไรวะ
กลับบ้านหรือเปล่าเนี่ยเรา
ตั้งสาวน้อย
แต่ว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ กดดันมากค่ะ spoil นิดนึงค่ะว่าจะเป็นตัวเองเพราะว่าหนูเจอกับคนเก่งค่ะทั้งพี่ออฟกับพี่เก๋ถ้าจะเป็นไปได้ก็อยากอยู่ด้วยกันสามคนค่ะ
ใครจะเอาออก
อยากขอให้ไม่มีใครออก
ไม่เอาอยากอยู่กัน
กดดันพอสมควรครับเพราะว่า
ผู้ชายเนี่ยได้แล้วแหละ
ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้ มันมีสิทธิ์ตกรอบ
ต้อง สามคน
พี่ชูครับ น้องออฟครับ
น้องออฟครับ เหลืออีกสองท่านน้องพราว
ยอมรับว่าหนักใจมาก สองคนนี้เป็นอะไรที่
ไม่แต่ผู้หญิงอ่ะ
ลำบากใจที่สุด ถ้าคัดเลือกอิงอยู่ที่วงก็ยังคิดหนัก ครับ เอาละครับ ระหว่างน้องพราวและน้องเก๋
น้องน้องน้องอะไรดีแน่
ผู้ ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่สอง
น้องน้องหมี น้องหมี น้องหมีได้ไหมแม่น้องหมี
มันเป็นอดีตที่
หมีเห่าหมีฮู้หมีฮ่อหมีฮี่
ที่ต้องใช้การพินิจวิเคราะห์ อย่างมาก ผมมองไปถึง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เรา
อะไร
ไม่ก็ไม่
สาวน้อยเพชรบ้านแพ
กินอะไรเนี่ย
ง
ตอนเย็นอ่ะ
สุดให้สุดสไตล์เรา
ฮะ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตร
เอ็มร้อยห้าสิบ
ฮะ
เอ็มร้อยห้าสิบ
ถามข้าวไข่เจียวแล้วกัน นะ ไข่เจียวแล้วกันนะ
บายบายแล้วกันไปไม่
แล้วขนมปังมากินก่อน ขนมปังในตะกร้า
ไม่
ไม่
น่ารักอ่ะ ครับ เพราะเรามีรถสภาพ
จักรแล้หนูเหม็นนางดมดิ
ที่รถโดนใจ .com คัดมาจากรถโดนๆที่รถโดนใจ
ไม่อาบน้ำมาเด็ก
ไหนลองดมเหมือนของแม่ดิมันหนูหรือเปล่า ของแม่หอม
ตัวเป็นสาวเลยนะดูดิต้องหาซื้อไอ้นี่
ไม่
เวลาอาบน้ำเอาสบู่ถูจักรแล้ด้วย
ไม่หนูจักรจีใครมาจักรแล้หนูหนูจักรจี
ทั้งสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสูตร
ดมดิ
มีไทโรซีน
ติดเสื้อผ้าตัวเองเต็ม
ดื่มเลย
เป็นสาวแล้ว
ฮะ
เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วมีกลิ่นตัว
ไทยรัฐรีโวประหยัดน้ำมันซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
กะโกวา เสียงก็แหบอะ วันทูวันทูโท หมอลำไอดอล
เอร้อยห้าสิบสูตรน้ำผึ้งขวดใหญ่ถูกจริง สีข้นแห้งไวเงาทนคุ้มค่าต้องสีน้ำมัน ที โอ เอ คลิปตัน
โซโด
ไทยรัฐรีโวเริ่มใหม่ประหยัดน้ำมัน
และ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรก คือ น้องออฟครับ น้องออฟครับ
มันทำไปแล้ว
เหลืออีกสองท่าน
ทำไมเป็นจอสีแดงอะ
ผู้ ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่สอง
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เก๋ไม่ใช่
อันนี้นะคะเราจะมาเล่นกันเนาะอันนี้เราเคยเล่น
ได้
เร็วๆเพื่อน
อายุยังน้อยอยู่แท้
อืม เราต้องขึ้นให้ได้เนาะเนี่ย
ร้องออกมาจริงๆเลย
ใช่อันนี้เราเคยขึ้นไปข้างบน อย่าผลักกันเพื่อนผลักกันเดี๋ยวไอ้นี่ตกนะ
เรา
อะไร อะไรเรา
โจครับ
เฮ้ยทุกคน
น้องพราวครับ
น้องพราวครับ
อ๋อทำไมทุกคน อือหือ ทุกคนมันจะหมดเวลาแต่ว่าเราต้องอยู่ตรงนี้ เอ้ยเพื่อนขอบคุณนะ นายอยู่หัว
ถามน้องออฟ
เออ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
เหมือนเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่าง
บาย
เหมือนกันครับ
โดนแน่
เก่งเก่งกันคนละ
เออ
น้องพราวล่ะครับ
มึงแอบกึ่งฉันนะไอ้มึง
สงสารพี่เก๋ไม่อยากแข่งค่ะ เพราะว่าเรารักกันมาก
คนจะร้องไห้ตามอ่ะ
ที่จริงเพลงนี้ค่ะท่อนท่อนที่น้องพราว
เขาจะร้องไห้ตามจะร้องไห้เหรอ
ด้วยความที่มันสูงมากเลย แต่ว่าน้องก็ทักมาส่วนตัวบอกว่า
ทุกคนเข้ามาตรงนี้แล้วว่ะ
พี่เก๋ร้องไม่ถึงใช่ไหมสลับกับเราได้นะอย่างเงี้ยค่ะ ใช่หนูก็เลยแบบ เราไม่ได้มองกันเป็นคู่แข่ง
เออ
แต่ว่าเราช่วยกันให้โชว์มันออกมาดีก็คือต้องขอบคุณน้องมากๆใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องหนูไม่ได้มองน้องเขาเป็นคู่แข่งเลยเขาเป็นคุณครูคนหนึ่งด้วยซ้ำค่ะ
เออนั่นน่ะ องอิงอ่ะ
เราก็ดีใจที่ได้แข่งกับคนเก่งๆมันจะทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นอีก ใช่ค่ะ
เยี่ยมยอดครับ
มันมันเนื้อหนุนหวยจริงดี
โค้ชโจครับมีอะไรจะพูดถึงน้องไหมครับ
ผมจะบอกว่าที่ผมเลือกพาว มันเป็นอะไรที่ที่ ที่ต้องใช้การพินิจพิเคราะห์ อย่างมากในการเจาะลึกรายละเอียด
พวกเราตายเหรออ๋อยังไม่ตาย
ผมมองไปถึง ไฟรอบข้างหน้าอีกเหรอ ต้องไปเจอคนที่เก่งๆและพาวมาจากหมอลำ
พอเห็นแล้วเออเออเออ ชนะ เย้
ด้วยความเป็นอีสานด้วยคำบอกของอีสานแท้ๆพาว
ทำไมมันชนะเร็วจังอะ
อย่างถึงรากเหง้าความเป็นหมอลำมากกว่า น้องเก๋ไม่มีอะไรพูดถึงแกแล้วว่าหนูทำได้ดีมากไม่ต้องแบบ
ต้องเลือกเหมือนเดิมฉันเลือกเหมือนเดิมฉันจะให้รางวัลในระบบ
ไม่ขัดด้วยไม่ต้องเสียใจลูก
ยอดครับ น้องเก๋ มีอะไรอยากพูดถึงพี่เบิ้ลไหม
ไม่ให้รางวัลแล้ว
หนูรู้ไหมว่าพี่เบิ้ลเนี่ย เขาตบตีกับพี่โจจริงๆนะ
ต้องเราต้องเรา
พูดได้ไหม
เราอยากให้เราเป็น
ไม่เชื่อในตัวพี่พี่ไม่รู้
เดินหุยนั่งมาพร้อมปวดจริงเอใจน้องมันก็เป็นหัวใจ
แต่เบิ้ลมาถึงได้ มีอะไรอยากพูดกับพี่เบิ้ลไหม
ขอบคุณพี่เบิ้ลมากๆเลยค่ะที่พี่เบิ้ลมองเห็น อะไรในตัวหนูแล้วก็เลือกให้โอกาสหนูจนถึงจนถึงวินาทีนี้ก็ยังให้โอกาสหนูอยู่
ตาแดงแล้วนั่นน่ะ สาวคนหนวดจริงเด้
หนูขอโทษที่หนูไม่สามารถที่จะ
หาผัวมันก็ใหม่ใหม่
ผ่านเข้ารอบต่อไป ได้จริงๆค่ะ หนูก็ ทำเต็มที่แล้ว
นี่เป็นคนบายเหมือนเราด้วย
ก็
บาย
ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ค่ะมันมันมันเป็นโอกาสที่สำคัญแล้วก็ดีมากๆเลยสำหรับหนู
บาย
เบิ้ล ครับก็ เสียใจในตัวเก๋มาก รายการผมไม่ได้มองไฟต่อไปว่าจะต้องไปเจอคนที่เก่งกว่า
ทุกคนจะหมดจะหมด ต้องเดินเร็วกว่านี้ทุกคน
ก็ได้ไฟที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เขากำลังพูดมาตลอดชีวิต พาวต้องยอมรับว่า
<laughs> ตอนนี้เราแอบไม่ทันแล้วอ่ะ
ไฟต่อไป มันดีมากๆผมก็เลยไม่กล้าที่ตัดสินใจแต่ผมจะให้เก่งๆหัวหน้า
ไม่ใช่ ไม่ชนะเองนะเพื่อน ไป
เป็นคนตัดสินใจ
อี
เรื่องราวของเก๋จะถูกเล่าขานไม่ใช่แค่ในรายการ มันจะถูกกล่าวขานไปถึงภาคเหนือ
เขาอยู่แล้วเนี่ย
กล่าวขานไปถึงทั่วภาคอีสานที่กำลังดูรายการของเราหลายชนเผ่าหลายจังหวัด
ดูได้นะคะ อย่ามาทางนั้นเถอะตอนที่เราก็ยังแอบตรงนี้นะคะ
และวันนี้เก๋ก็คือหนึ่งในประวัติศาสตร์ ในหัวใจของพี่ตลอดไป
เฮ้ยอย่าไปอย่าไป เอ้ยเพื่อนอย่าบายดิ ทุกคนเหมือนเขาจะไปทางนู้น เออไม่เอา อันไงมันเจอตัวแล้ว
รู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะ
รีบเร็วเพื่อน
หนูรู้สึกว่าหนูพัฒนากว่าวันแรกขึ้นมาเยอะมากๆเลย
ไอ้เพื่อน ไม่รัก แผล อย่ามาทางนู้นนะตรงนั้น
เองค่ะที่พยายาม
อย่า อย่า
พยายามฝึกพยายามฟังทุกวันจนเราสามารถที่จะร้องเพลงหมอลำได้แล้วก็พิสูจน์ได้ ก็คิดว่าเออเราเป็นผู้เหนือแต่เราสามารถที่จะร้องหมอลำได้
ดูพ่อโจ <laughs>
ถึงแม้ว่า บนเส้นทางการร้องเพลงมันจะประสบความสำเร็จแต่ว่าน้องก็จะพยายามต่อไปเจ้า
อย่ามาทางนี้นะ
ขอบคุณเจ้า
อย่าเอ้ยทุกคนมันจะหมดเวลาแล้วนะนั่นน่ะใช่ปะ ไม่หมด
เอาละครับคุณผู้ชมครับเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินนะครับแต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้และทีมต่อไปที่จะทำการแข่งขันนะครับคือทีมประถมบันเทิงศิลป์
สวัสดีครับลูกที่พ่อเอิ้นมามื้อนี้ก็เพราะว่า มันสิเข้าสู่รอบสองแล้วพ่อกับพี่แตนน้องดิวคัดเลือกเรียบร้อยแล้วแตนเดียแล้วก็กิ้ง
อืม
สามคนนี้ ทีมไหนเลือกไป
รู้สึกยังไงใช่ไหมคะที่ได้โจทย์มาเลือก แอบแอบกังวลว่าจะต้องพูดได้
อืมแกอย่ามาทางนี้ดิ
เพราะว่า ไม่ค่อยรู้จัก ก็
ก็จะหมดเวลาแล้วเด้อ
ยาก นิดนึง หนูไม่เคยได้ร้องเพลงหรือว่าได้รู้อะไรเกี่ยวกับไหลเรือไฟแล้วก็ไม่เคยได้ไปดูอะไรแบบนี้ค่ะก็รู้สึกว่ายาก
ต้องอยู่นะคะเราจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
จำบ่ได้ว่า
บ้านแม่
มันมันยากตรงที่มันต้องรำให้มัน ให้มันคืออะแม่จ้ะ
มันต้องใช้สติสมาธิ แล้วเราก็ต้องมาจำเนื้อเพลงด้วยให้มันครบอะค่ะแล้วก็มีทั้ง
ทุกคนมันเขาจะเห็นไหมนั่นน่ะ
ขึ้นเสลี่ยงด้วยแล้วหนูอะคิดว่าขึ้นเสลี่ยงแล้วก็อยู่สูงๆมันน่าจะร้องสบาย
ทุกคนสิ ฮ่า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  ฮ่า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 
เสียงไม่ได้สูงตาม
ฮ่าฮ่า
ตรงที่เราอยู่ด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่า
ต้องชนะ
คือแบบว่าตอนขึ้นไปอะค่ะ
เราไม่ต้องอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูก่อน
แบบ มันก็จะมีสั่นๆบ้างแล้วก็แบบว่ามันโคลงเคลงอะ
ไม่อยู่ไม่ดู
คุณพิธานพูดค่อนข้างที่จะกังวลก็เพื่อน
มันมาใต้นะเราทุกคนดีนะที่เขาไม่ไปตรงนู้นอะ
ก็ ฝากโชว์นี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหนูแล้วก็ทุกคนตั้งใจทำโชว์นี้ออกมามากๆเลยค่ะ
จ้องชนะเอ้ยมันเห็นเราไหม
เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็น
ตะเกีย
ความอลังการของโชว์ไหลเรือไฟ
เหมือนเราเห็นนะนั่นน่ะน่ะเออ ตรงอยู่ตรงโน้นน่ะมันกระดิ่งจืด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 ที่เขาไปซ่อนอยู่อะ ดู
พี่น้องเอ๋ย จาละไนบ่อนบัดประเพณีสำคัญทางอีสานดอกกำฟาย เพิ่นว่าไหลเรือไฟในประทีป
ลำเพลินเหรอ
อีสานดอก
ทุกคนอย่ามาทางนี้เด้อ เฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วตื่นเต้นมากเลยทุกคนเราอะ มันต้องชนะใช่ อย่ามาทางนู้นมันจะหมดเวลาแล้วเออเออไม่เอา อย่า เฮ้ย อย่า เราต้องชนะ ต้องชนะต้องชนะ ต้องชนะในนี้ เฮ้ยเพื่อนก็ชุดนี้นะโคตรน่ารักอ่ะ เย้ เราชนะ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  สดใส แก้มแดงสดใสโอ้ย แก้มแดงสดใส เย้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  ให้เราไป แล้ว ลำเพลินไอดอล เรา เรา โอ้ยคนเริ่มเริ่มนึกปกไม่รู้รู้หัว โอ้โอ้โอ้ ใครที่มีปากไม่มีหีนะคะได้นะ <laughs> เราจะจุดเหมือนเดิมนะคะเราจะไปจุดเดิมเลย ใช่เราจะไปจุดเดิมที่เราซ่อน มันจะหมดเวลาแล้วเราต้องรีบนะคะ ใครทำอะไร เอ้ยอยาโอ้ไม่ใช่เพื่อน เนี่ย มันจะหมดเวลาเราต้องรีบนะคะรีบ ย่ออียี่ ยืนบนหัวเหมือนเดิมนะ หมดเวลาแล้วนะคะทุกคน สวยมาก ไปเลยไอ้เจ้าเออะไร เอ ที เออใช่ เอ ที ไม่ใช่ เอ ที ไอ ไอ ที เออ ไอ ที เร็วเร็ว ไอ ที มึงทำอะไร ไอทีจะไปไหนอย่าไปตรงนั้นนะฉันจะตาย ไอทีอย่า ไอที อ่า เหมือนคนเก็บได้อะทุกคน ฟังนะ เขา อืม กด เอ ไอ เขาอยู่นู่น เออ เขาตาย ไม่ใช่เพื่อนเอ้ย ใครวะนั่นนั่นน่ะ เออเพื่อน มันอยู่ใต้นั้นเราอะทุกคน เห็นเราเราจะให้ดูนะคะว่าเราอยู่ไหน นี่มาอยู่กับคนนี้ เพื่อนเราแล้วเขาก็มายืนอยู่บนหัวเราเนี่ย มาเห็นเขาไหม นั่นไงเขา นั่นไง ทุกคนเห็นไหมขาวๆอ่ะ เราอยู่ไง เรา นั่นไงเรา <laughs> เฮ้ยเพื่อน ออกไป ไอ้เพื่อนมึงเก็บตังค์ทำไมอ่ะ ใครไปหายหาย ไม่บายอ่ะ มินเนี่ยนครับ ผมชื่อมินเนี่ยน มินเนี่ยน <laughs> มันโดนตูดมันอะ อยากไปหามินเนี่ยน เอาแต่ทุกคนบอกเราด้วยนะ เราก็ยังดูไอ้นี่อยู่ หมอลำไอดอล ได้เกมแม่ลงไห้ไว้นั่นน่ะ ใคร ใครทำ เรานะคะจะเลือกละครนะ ฟรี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 ไม่ฟรีฟรีไม่ฟรีฟรีไม่ฟรี ก็ตัวนี้เนาะ ออกยังไงวะ ออกยังไง ทุกคนมันออกยังไง แค่เราเลือกเดียวออกไม่ได้ อ้าวแม่มันเอาออก กดออกเหรอ มันทำได้กันมีอะไร ว้าใส ทุกคนมันกดไม่ได้แล้วยังไม่อยากเล่นนะ เราต้องชนะนะทุกคน มันจะหมดเวลาแล้ว เย่แล้ว มันต้องไอ้นี่หรือเปล่าทุกคน สมัครตังค์ <laughs> ไปเล่นต่อไปตายแล้วนะ อืม เข้าใหม่
และนี่คือทีมปฐมบันเทิงศิลป์
อะไร
โอ้โห
แม่สาวน้อยไม่ชนะ
ก็ ข้างหลังนี่คือเรือจุดไฟจริงไหมเนี่ย
เรือไฟจริงๆค่ะไฟอีหลีได้ค่ะ
โอ้โหสวยงามมากเลยขอเสียงปรบมือให้กับน้องแดนเซอร์ทุกคนด้วยครับ
จะไปละแกไปละเล็ก
มันเป็นโชว์ที่
สายผู้หญิงคนใหม่
สวยงามดูแล้วมัน
ไม่ใช่คนเก่า
perfect very good ไม่คิดว่าผมจะทำได้ดีขนาดนี้
เดลิกู
พอดาบ ได้ของดีเนาะเอา
ดูเพื่อนเราก่อนนะคะ เดี๋ยวแค่นี้แหละแล้วไม่อยากเล่นแล้วไว้เดี๋ยวก่อน